การดูแลสมอง JaJah PhamaTalk คุยโรคยากให้เป็นเรื่องง่าย ในแต่ละวัยอะค่ะ การดูแลสมองไม่เหมือนกันนะคะ เพราะอย่างเช่นตรงเด็กอะค่ะ เราก็จะเหมือนกับเน้นไปที่การเหมือนกับให้เขาเรียนรู้ เน้นไปที่การเสริมสร้างการพัฒนาใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นคนอายุเยอะหรือว่าวัยกลางคนขึ้นไปที่เริ่มเข้าสู่ความเสื่อมแล้วเนี่ย เราก็จะต้องดูแลในเรื่องของการชะลอความเสื่อม การป้องกันไม่ให้มันเสื่อม การให้เขาพยายามทำอะไรที่เขาทำได้ดีอยู่แล้วอะค่ะ เพื่อให้คงหน้าที่ของสมองเอาไว้อะนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็แล้วแต่อะค่ะ สิ่งสำคัญก็คือสารอาหารหรืออะไรก็ตามแต่หรือว่าสารสื่อประสาททุกอย่างอะค่ะ มันจำเป็นที่จะต้องดูแลให้เหมือนเดิม สารสื่อประสาทยังคงต้องเป็นแบบเดิม อาหารการกินที่จะต้องเติมให้กับสมองเนี่ยก็ยังต้องเป็นแบบเดิม ยกตัวอย่างเช่น เราก็ยังคงต้องรับประทานโปรตีนเหมือนเดิม เพราะว่าโปรตีนมีส่วนสำคัญกับในเรื่องของการให้สมองเนี่ยเขาไปสร้างไม่ว่าจะใช้ในการที่จะเสริมสร้างพัฒนาเรียนรู้ หรือจะใช้ในการชะลอไม่ให้มันเสื่อมอะค่ะ อาหารจำพวกโปรตีนเนี่ยยังไงก็สำคัญ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าตอนที่เราเด็กเราอาจจะเน้นไปที่ตัว ดี เอช เอ เพื่อป้องกันไม่ให้เพื่อทำให้เกิดการเสริมสร้าง ดี เอช เอ มันเป็นโครงสร้างของสมองใช่ไหมคะ แต่พอตอนโตอะค่ะ ตัวน้ำมันปลามันมี ดี เอช เอ แล้วมี อี พี เอ ใช่ไหมคะ ซึ่งตัวน้ำมันปลาในคนสูงอายุเนี่ยก็จำเป็นอยู่แต่ไม่ใช่ใช้ ดี เอช เอ มากและแต่จะใช้ไปที่ อี พี เอ ซึ่งป้องกันการอักเสบมากกว่าแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น อาหารการกินที่เกี่ยวกับสมองส่วนใหญ่อะมักจะคล้ายๆกันทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่แต่หน้าที่ของมันนะคะจะแตกต่างกัน ถ้าเกิดเราทราบแบบนี้แล้วอะค่ะ เราก็จำเป็นที่จะต้องดูแลให้สมองเนี่ยมันอยู่กับเราไปนานๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยก็จะมาเจาะลึกกันเรื่อยๆว่าเอ๊ะแล้วเราจะต้องดูแลกันยังไง กดติดตามช่องจ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คเอาไว้นะคะ จ๊ะจ๋าฟาร์มาทอล์คอยากให้คนไทยทั้งประเทศมีสุขภาพดีค่ะ